ครับสวัสดีครับพบกับลุงพาหลงอีกแล้วนะครับ ยามช่วงบ่ายๆนะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ นี่ มะม่วงนะครับ มะม่วงมหาชนกนะครับนะได้มาจาก FC ใจดีที่ส่งมาขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ก็ จะมา รับประทานนะครับ แต่ ได้FC ส่งมาหลายวันแล้วนะครับ แต่ก็ วันนี้โอกาสดี บางลูกที่แล้วมาก็รับประทานไปเรียบร้อยนะครับ แต่วันนี้ แต่อนุไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับนะมะม่วงมหาชนกนะครับนี่ผ่าไว้แล้วนะครับ บุ่ม บุ่มเลยนะครับนะนี่ลูกใหญ่มากนะครับ เราก็จะมาชิมกัน ครับ นี่ ลูกใหญ่จริงๆนะครับนะ หวานมากนะครับ นี่ขวด กี่ลิตรนะเนี่ย1,500 มิลลิลิตรนะครับนะ นี่ นะครับ ลูกขนาดนี้เลยครับ ลูกใหญ่มากๆลูกใหญ่เหลือเกินนะครับนะ ก็เป็นมะม่วง ของประเทศไทยเรานะครับ ก็เป็นมะม่วงที่หวานหอมอร่อย ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับนะ นี่มะม่วง มหาชนกเป็นมะม่วงลูกใหญ่นะครับนะ หวานมาก นะครับ นี่คือว่า บางคนเขาปอกเปลือกนะ แต่ผมไม่ปอกดีกว่านะครับ ผมมันลูกใหญ่นะครับ ก็ใช้ช้อนแทนนะครับ ใช้ช้อนแบบ นี่ ตักเอาเลยนะครับ เนื้อเขานะ ใช้ช้อนตักเอาเลยนะ หวานหอมนะครับมะม่วงมหาชนกนะครับ เป็นครั้งแรกของผมนะที่ได้รับทานมะม่วง มหาชนกนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ จะซื้อแบบไอ้โน่นนะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วงไอ้พวกนี้ถ้าแบบธรรมดาบ้านๆเราที่ว่า ตามท้องตลาดนะครับนะ กลิ่นของเขาก็คล้ายๆกับ น้ำดอกไม้ก็ไม่เชิงนะครับนะ ก็คือครึ่งๆกลางๆนะครับนะ แต่ก็หวานหอมอร่อยนะครับนะ แต่ถือเยอะมากเพราะว่าลูกเขาลูกใหญ่นะครับนะ ลูกใหญ่จริงๆ ไม่รู้ว่าเม็ดของเขานะครับนะ จะ งอกหรือเปล่านะจะลองดูนะครับนะว่าเมื่อวาน นะครับ ที่ว่า ลูกนะเมื่อวานนะครับคือ ลองแล้วนะครับนะ ลองฝานเรียบร้อยแล้วก็เอาเม็ดไปล้างนะครับไปล้างแล้วก็ตากแดดเอาไว้นะครับนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะงอกเหมือน มะม่วงบ้านๆนี้หรือเปล่านะคือว่ามะม่วง ที่เขาขายนี่คือ เขาจะเก็บก่อนนะครับนะ แต่ผมว่าน่าจะงอกว่าดูจากเมล็ดแล้วเมล็ดมันก็แก่แข็งเป็นกะลาเรียบร้อยนะครับนะ จะลอง ปลูกดูนะครับนะ ถ้ามันเกิดโตขึ้นมาเป็นมะม่วงมหาชนก ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็ต้องขอบคุณ FC เลยแหละนะครับนะว่าที่ส่งมาแล้วก็ได้เมล็ดพันธุ์มาด้วยนะครับนะนี่ อร่อยจริงๆนะครับ เหมาะมากที่ว่าจะทำอะไร ของหวานนะครับนะ ลูกนึงอ่ะ ลูกใหญ่มาก ที่ FC ส่งมานะครับนะ4ลูก5กิโลนะครับ4ลูกใหญ่คือลูกใหญ่ๆเลยก็คือ4ลูก5กิโลนะครับนะ ลูกใหญ่มาก นี่ นะ ครึ่งลูกนี่อิ่มเลยนะครับนะลูกใหญ่จริงๆ นี่ส่วนที่เหลือก็ เก็บใส่ตู้เย็นก่อนนะครับนะ เดี๋ยวว่างๆจะมารับประทานอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ หวานชื่นชุ่มฉ่ำมากนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงพาหลงเช่นเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้ มีแค่คลิป มะม่วงนะครับนะมะม่วงมหาชนกนะครับนี่เป็นลูกใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับนะนี่ใหญ่จริงๆนะครับ โอเคเหมือนเดิม นะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงพาหลงนะครับโอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ สวัสดีครับ